เสียงเชียร์ของพี่น้องคือกำลังใจของพวกเราจิตรเกษมแม่ทัพใหญ่นำหน้าสานต่อพัฒนาปากน้ำโพอย่างมุ่งมั่นและต่อเนื่อง ไม่สะดุดไม่ติดขัดทำงานต่อได้ทันที ปากน้ำโพต้องไปต่อจิตรเกษม พร้อมระเบิดฟอร์มยักษ์และเพิ่มแรงขับเคลื่อนเร็วมิติใหม่ การเมืองท้องถิ่น ไอเดียกระฉูดกับ 15 นโยบายสุดปังขับเคลื่อนปากน้ำโพเจริญรุดหน้าอย่างก้าวกระโดด จิตรเกษมนำขุนศึกผู้เชี่ยวชาญงานท้องถิ่น ลงพื้นที่ประสบพบปะเจอพูดคุยกับพี่น้องประชาชนทุกชุมชนทุกคำตอบรับทักทายรอยยิ้ม และเสียงสนับสนุน ที่ได้รับคือกำลังใจสำคัญเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจทำให้ผมจิตรเกษมเดินหน้าต่อไป เพื่อเมืองนครสวรรค์ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องและมั่นคง ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมขอบคุณที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ด้วยนะครับผมขออาสาเข้ามาทำงานต่อเพื่อพี่น้องประชาชนทุกคน ทีมพัฒนาบ้านเมือง ทีมของคนท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่น รู้ลึกทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เลือกนายกเลือก จิตรเกษม เลือกสมาชิกเลือกทีมพัฒนาบ้านเมือง ทีมพัฒนาบ้านเมืองเลือกตั้งเทศบาลนครสวรรค์
นายกคนเดิมเนี่ยลูกทีม อยู่เนี่ย
อันนี้ไม่ต้องมาหาเสียงแล้ว
โอเคขอบคุณมากฝากด้วยนะครับเนี่ยลูกทีมอยู่ปอพรสวัสดิ์วันนี้มาเยี่ยมหน่อยนะ
ร้านนะคะ
ครับ
ยินดีสนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยลูกทีมนะฮะลูกทีมพรสวัสดิ์อยู่นะสองเนี่ย ขอบคุณนะครับ สวัสดีนะฝากทีมเดิมนะนายกคนเดิมนะเนี่ยลูกทีมอยู่ปอพรสวัสดิ์เนาะ ยังไงเอาเหมือนเดิมนะ ขอบคุณนะครับ ทีมนะ เอาทีมเดิมทีมเดิมนายกคนเดิมแล้วก็ทีมเขต3เนี่ยเขต3สมาชิกมาเยี่ยมนะทีมด้วยนะครับนายกจิตรเกษมนะฝากทีมเดิมนะนายกคนเดิมนะ
เพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว
อ๋อสวัสดี ฝากทีมพัฒนาบ้านเมืองนะนายกคนเดิมนะและทีมเดิมนะเนี่ยยงปอพรสวัสดิ์